วันนี้แกนนำนปชบางส่วนที่ถูกควบคุมตัวได้เข้ารายงานตัวที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศนะคะ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะได้รับอนุญาตให้กลับบ้านหรือไม่ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันนี้ทหารได้คุมตัวแกนนำนปชประกอบไปด้วยนายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายวีรการมุสิกพงศ์และแกนนำคนอื่นๆที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งครบกำหนดการคุมตัวตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกไม่เกิน เจ็ด วัน เดินทางมาที่หอประชุม ที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศ ซึ่งจัดให้เป็นสถานที่รายงานตัวของบุคคลต่างๆ ซึ่งในขบวนดังกล่าวยังมีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอดีตรองนายกรัฐมนตรีมาด้วย ขณะเดียวกันยังพบว่านายขวัญชัยไพรพนาที่นั่งรถเข็นวีลแชร์ นายชัยยาสะสมทรัพย์และนายนิสิตสินทุไพร ซึ่งเดินทางเข้ารายงานตัวก่อนหน้านี้ ได้ถูกทหารคุมตัวออกจากหอประชุมพาขึ้นรถไป ส่วนในวันนี้คสช.มีประกาศให้บุคคลต้องเข้ารายงานตัวระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาจำนวน เจ็ด คน ประกอบไปด้วยจ่าสิบตำรวจเอกมานัสเติมธนศักดิ์ พันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์ นายสุวัฒน์วุฒิศักดิ์ นายวิชาพร้อมเพรียงชัย นายธนิกมาศรีพิทักษ์ นายกฤษณะมานการ และนายอิทธิพลสุขแป้นส่วนนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งถูกควบคุมตัวเมื่อวานนี้ ได้รับคำยืนยันจากกรมพระธรรมนูญว่าจะยังไม่นำตัวขึ้นศาลทหารในวันนี้ เนื่องจากกระบวนการทำสำนวนคดียังไม่แล้วเสร็จ